คลิปนี้จะพามาดู การ ที่เรามานั่งร้าน Mk ในนี้เป็นร้าน Mk เราจะเลือกซื้ออะไรในร้าน Mk นะครับ สิ่งที่เราควรที่จะเลือก เมื่อเรามากิน Mk เจ๊แอมเลือกอะไร มันจะมีเมนูให้เลือกนะครับ หลายอย่าง สิ่งที่ผมชอบที่สุด ผมขอถามทุกคนหน่อยว่า ทุกคนชอบอะไรเมื่อมากิน Mk สาวเสือบสิไม่แต่ยักษ์ตัวนั้นนะ นี่แต่ลูกสามลูกสี่สาวเสือบมึงเนี่ย เอ็ดเปียดอาดปาดอยู่ <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> ผมว่า สิ่งแรกนะครับของผมแต่ทุกคนต้องตอบด้วยนะว่าทุกคนชอบ อะไร นะครับตอนคุณมากิน Mk นะครับ ผมเมนูที่ผมชอบที่สุดนะครับผมชอบเป็ดย่าง ปักกิ่ง เป็ดย่างปักกิ่งครับ แต่พวกช้อนพวกถ้วยเขาก็สะอาดดีเนาะไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ ก็ อยากจะเล่าสู่กันฟัง นะครับ เจ๊แอมสั่งผักนี่ผักก็ต้องแยกซื้อนะ อันนี้ก็ต้องแยกนะครับนานๆจะได้มากินทีนึง เอ้าทำไมมันมีตะเกียบอยู่สองชุดเหรอตัวเอง ของตัวเองได้สองปะ สอง ผมเลือกที่จะใช้ทั้งสองสลับกัน นะครับวิธีที่ถูกต้องจะทำอย่างนี้นะครับนี่สีดำกับสีแดง แล้วก็เอาวางไว้อันนี้ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาจานเราออกมาสิช้อนด้วยโอ้ นี่ จานออกมา หลายคน ไม่กล้าที่จะมากิน Mk ถามว่าผมใช้เงินสิ้นเปลืองไหมผมไม่ได้มากินทุกวัน หลังจากที่ ผมคบกับ เจ๊แอมมานี่คือครั้งแรกที่ผมมากิน Mk ใช่ไหมตัวเองเคยมาไหม กับเขาอ่ะ ฮะ เราไม่เคยได้มาเนาะ ส่วนมากก็จะไปซื้อกับข้าวน้องแวงไปกินที่บ้านแล้วก็มีไปกินส้มตำคือกับข้าวอ่าเขาเรียกว่า ฟู้ดสตรีทมันนี่ <laughs> คือกินกับข้าวริมทางพวกก๋วยเตี๋ยวบ้าง อ่าส้มตำบ้างนะครับ แต่ถ้าเข้ามาในห้างเนี่ยก็จะกินพวก ที่ชอบเลยก็คือพิซซ่า คือหนึ่งเดือนหนึ่งครั้ง อันนี้น่าจะเราคบกันมาน่าจะหลายเดือนแล้ว นี่คือครั้งแรก ที่ผมพาเจ๊แอมมากิน Mk นะครับ ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้ดูว่าเราจะสั่งซื้ออะไรเมื่อเรามากิน Mk อย่างสมมุติว่า เจ๊แอมมาปุ๊บก็จะชอบหมู หมูแผ่นสไลด์ ถาดเท่าไหร่ตัวเองนี่ ตัวเองสั่งถาดเท่าไหร่ แปดสิบบาทนะครับแปดสิบร้อยหกสิบ แล้วก็ อะไรสามร้อยสี่สิบเออสองร้อยสี่สิบ อันนี้สองร้อยสี่สิบ ผักเท่าไหร่จริง
ร้อยหก ร้อยหกสิบแปด
ร้อยหกสิบแปดบาทนะครับผักนะครับผักออร์แกนิกผักรู้แต่ว่าผักเขาสะอาดมากผมเคยดู ใน YouTube สารคดีพวกนำผักมาใส่ร้าน Mk เนี่ยโอ้โหสุดยอด แล้วก็มีมาบีหยก มีหยกนะครับ มาบีหยกครับ ถามว่าเรากินสิ้นเปลืองไหมถ้ากินทุกวันสิ้นเปลืองมากๆครับ สมมติว่าอย่างอาทิตย์ละครั้งก็ถือว่าสิ้นเปลืองนะ แต่ผมไม่ได้มากินนะตั้งแต่มากับลูกกับ โอ้อยากจะพูดไปเลยดีกว่าเนาะ นะครับก็ถือว่านานมากๆนะครับ ก็เนี่ยเป็นครั้งที่ ในรอบหกเดือนอ่ะหกเดือนนะครับที่มากินก็ขอให้กิน หน่อยนะครับอย่าว่ากัน ถ้าเราพอมีกำลังก็มากินได้พาลูกพาเมียมากินได้ครับ ส่วนลูกชายผมก็เมื่อกี้ก็ มาขอพิ มาขอพิซซ่าพ่อไปแล้ว นะครับ มาขอเงินไปซื้อพิซซ่าแล้วเมื่อกี้ให้ไป ห้าร้อยกว่าบาท ก็ถ้าลูกขอก็ให้ครับเมื่อกี้ก็มาเอาไปแล้วนะครับ ที่ผมต้องมาเสริมไทยในวันนี้หนึ่งก็เอาของมาส่งให้กับพี่น้อง สองมาแจ้งความ ไม่ใช่มาอายัดบัตรอ่าพอดี เฟซพี่วุฒิ โดนแฮ็กนะครับ แล้วก็ทักมายืมตังค์ผม เดี๋ยวผมจะลงต่อจากตรงนี้แหละเดี๋ยวคอยดูนะครับเดี๋ยวผมจะลงต่อจากอันนี้นะครับ นะครับเฟซพี่วุฒิโดนแฮ็กนะครับแล้วก็โทรมาเอ่อไม่ใช่โทรทักมายืมเงินผม ผมโดนไปสามพัน เป็นเพราะความโง่ของผมเองนะครับ ปกติเนี่ย คือรอรอดูในคลิปเอาแล้วกันนะครับขอบคุณครับสำหรับไอคลิปนี้นะครับ อ่าจะทำต่อกันเลยในนี้แหละนะครับนี่นะครับ ขอบคุณนะครับนี่ครับสิ่งที่ผมชอบนะครับเป็ดย่าง นะครับอร่อยมากครับเป็ดย่าง นานๆได้กิน ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ